สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ครับวันนี้มีรถแม็คโครมานำเสนอนะครับ เป็นรถแม็คโครขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ของ Hitachi นะครับ Hitachi ตัวนี้ แซด เอ็กซ์ นะครับ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สาม นะครับ มาใหม่สดๆเพิ่งถึงเมืองไทยเลยนะครับ นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ มือสองจากญี่ปุ่นนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามารีวิวกันนะครับ นะครับ ตรวจสอบสภาพนะครับ ช่วงล่างสวยๆนะครับ สภาพเดิม รถไม่ได้เก็บสีนะครับ นี่ครับ มีกล้องมองหลังนะครับ อ่า เป็นขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ใบแทรคใหญ่นะครับ ช่วงล่างเดิมนะครับ รถเช็คญี่ปุ่นแท้ๆไม่เคยใช้ในเมืองไทยนะครับ นี่ครับ โซ่บูทสลักดีนะครับ ช่วงล่างมาค่อนข้างดีเลยครับ อ่า เดี๋ยวชมปั๊มกันดูก่อนนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกด้านนี้นะครับ ครับ ปั๊มนิ้วรุ่นใหม่นะครับ สภาพดีนะครับ เดิมๆไม่เคยรื้อเคยแกะนะครับ สภาพสวยแห้งๆเลยนะครับ นี่ครับ Hitachi นะครับ Hitachi แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สาม นะครับ ตัวนี้ปีผลิต สองพันเก้า นะครับ นี่ครับ มากับใบแทรคใหญ่นะครับ พี่ๆท่านใดหาแมคโคร นำเข้าอยู่นะครับ ทักทายกันได้นะครับ นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับ อ่า สวยเดิมๆ สภาพแห้งๆเลยนะครับ อ่า นะครับ ตีนกระบอกเดิมๆนะครับ ยังไม่เคยรื้อเคยแกะนะครับ นี่ครับ ปั๊มสวิงครับ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องกันดูนะครับ อืม ถือว่าสวยเลยนะครับตัวนี้ ครับ ตัวนี้มากับเครื่อง Isuzu นะครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับ สี่สูบเทอร์โบนะครับ นะครับ น่าใช้มากครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ทดสอบแล้วนะครับ ระบบเครื่องปั๊ม ระบบ control เร็วดีนะครับ แขนสวยๆนะครับ ไม่มีรอยแตกหักร้าวนะครับ ตอนนี้รถมาอยู่ที่ร้านแล้วนะครับ ร้านเราอยู่พระรามสองนะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจก็ มาชมนะครับ แต่หรือว่าถ้าตรงช่วงนี้มีโควิดก็ อยากให้ถ่ายตรงไหนเพิ่มก็บอกได้นะครับ ก็ดูวิดีโอกันไปก่อนนะครับ มีตัวสลับ control นะครับ ปรับได้สี่แบบ นะครับ รังผึ้งสวยๆ มีตะแกรงระบายอากาศนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวชมหัวภายในหัวเก๋งนะครับ ครับ สภาพเดิมนะครับ นี่สติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยครับ นี่ครับ มีระบบแอร์เย็นนะครับ เรียบร้อยเลย เดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับ นี่ครับ หน้าจอสวยนะครับ แซด เอ็กซ์ สาม อ่า รถเช็คนอกแท้นะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับ สวยงามเลย พี่ๆท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า เก้า สาม นะครับ ขอรูปขอวิดีโอทดลองใช้งานได้นะครับ อ่า ตัวนี้มีลายหัวกระแทกด้วยนะครับ หุ้งกีสวยนะครับ นี่มีตะขอยกของด้วยนะครับ ครับฝากไว้ด้วยนะครับ Hitachi แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่น สาม นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ